ก็สวัสดีครับร้าน Maxcom 2นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับไปในตัวนะครับผม จะเป็นการรีวิวเคสประกอบนะครับผมจะเป็นเคสประกอบ ของทางร้านนะครับที่ลูกค้าสั่งนะครับผม มาดูตัว CPU ก่อนเลยนะครับ CPU จะเป็น AMD นะครับผม X4 นะครับ 860K นะครับผม 4 Core 4 Thread นะครับตัวนี้ Quad Core Processor นะครับ มาต่อกันที่เมนบอร์ดนะเมนบอร์ดจะเป็นทางของ Gigabyte นะครับนี่นะครับ Gigabyte GA นะครับขีด F2A68 HM ขีด DS2 นะครับตัวนี้ เมนบอร์ดจะเป็น FM 2บวกแล้วก็ FM 2นะครับจะเป็น Hybrid นะครับ มาดูที่แรมกันนะครับผมแรมจะเป็น DDR3 8 GB นะครับผม bus ตอนนี้อยู่ที่ 1,600 นะครับ มาต่อกันที่การ์ดจอ การ์ดจอจะเป็น Radeon RX 560 นะครับซีรีส์ตัวนี้ Memory Size จะอยู่ที่ 4 GB นะครับผม Memory Type จะเป็น GDDR5 Micron นะครับ ตัวนี้ Sapphire นะครับ 1 พัดลม มีไฟเลี้ยงนะครับ ตามลูกค้าที่ Request มานะครับ 6 pin มาต่อกันที่ Power นะครับ Power ก็จะเป็น 500 วัตต์ Full Watt นะครับของทาง DTEC นะครับผม นี่นะครับ เหลือๆนะครับ มาอยู่ที่พื้นที่ความจุนะครับผม การเก็บข้อมูลจะอยู่ ของทาง AFOX นะครับ จะเป็น SSD นะครับผม จะเร็วกว่า Hard Disk นะครับผม จะอยู่ที่ 240 กิกนะครับตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็ Body นะครับผม หรือเคสนะครับ จะเป็นเคสของ Hybrid ของทาง Tsunami นะครับผม ตัวนี้คุ้มค่าเลยนะครับ พัดลมให้มาถึง 5 ตัวด้วยกันนะครับ 6 นะครับผม มีตัวด้านหลังด้วยนะอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ ไฟตัวนี้จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องซื้อเป็น กล่องไฟมาเปลี่ยนเองนะครับลูกค้า ก็ทางร้านได้เก็บสายนะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ เคสตัวนี้จะเป็นกระจกข้างใสนะครับผม จะเป็นกระจก Gorilla Glass นะครับความปลอดภัย นี่มาดูส่วนของหน้าจอนะครับผม กล่าวมาข้างต้นเลยนะครับ ไล่ดูไป ตั้งแต่การ์ดจอกันเลยนะครับ ใน GPU Z นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของ CPU ใน CPU Z นะครับ เมนบอร์ดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ memory ครับ นี่จะเป็น SSD นะครับ มันจะโชว์ที่ 222 กิกนะครับ เกือบ 223 กิกนะครับ จะแบ่ง ไปใช้เก็บข้อมูลสำคัญนะครับ Windows ของทางร้านจะให้เป็น Windows 10 Pro นะครับผม จะเป็น Windows ที่ Activate Crack นะครับผม อัปเดตเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานนะครับ ลื่นๆเลยนะครับตัวนี้ ที่กล่าวมาข้างต้นก็ผ่านนะครับผม สวัสดีครับ